อันนี้เป็นเต่ารุ่นตาหวานนะครับ ก็คือเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังได้เลย อันนี้ก็คือเครื่องแรกมาของมันแล้วก็
ได้ไปโอเวอร์ฮอลอะไรไหมฮะ
มันไม่พังไม่นะ ยังไม่ได้overhaul เลย
จริงเหรอแสดงว่าถึกทนมาก
ทนทนทนมาก ต้องบอกว่าเพิ่งเสร็จทำมา 5 ปี มาตั้งแต่ป้ายดำเลย
โอ้ป้ายสมัยก่อนเลย
ใช่ยังหาไม่เจอ ก็ได้ Volkswagen เยอรมันนี่เขา issue certificate มาก็เลยรู้ว่า โอเค ข้างในสีอะไรอะไรต่ออะไรก็ทำกลับเดิมหมดครับ มันก็คนละ feeling นะฮะ ยังวิ่งเหมือนเดิมครับ ยังวิ่งเหมือนเดิม
สวัสดีครับพี่สเตฟาน
ครับ สวัสดีครับ
พาชม รถเต่าคันนี้หน่อยสิครับ
อ๋อโอเคครับ อันนี้เป็นเต่ารุ่นตาหวานนะครับ ก็คือรุ่นปีจริงๆแล้วมัน 62 ครับ เดี๋ยวลองเปิดข้างหน้านิดนึงเห็นว่ามันเพิ่งทำใหม่หมด
เป็นรถ ซื้อตั้งแต่ปี 62 มา
ใช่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 อันนี้ตั้งแต่ปืนมือแรกเลยครับเพราะว่าที่บ้านใช้มาครับ
มือแรกนี่คือ ต้องเป็นรุ่นคุณพ่อของพี่สเตฟาน
ตั้งแต่รุ่นคุณป้า
คุณป้าอ๋อ
รุ่นคุณป้า ก็คือทำมาใหม่หมดแล้ว
อืม
เนอะโอเค เราก็เพิ่งทำมาเสร็จมาครับ
สมัยเด็กๆพี่สเตฟานเคยนั่งไหมครับ
ก็นั่งเสือนั่งหน้าพังเบาะอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
ครับ
ตอนเราไปทำมาใหม่หมด จริงๆ แล้วคันนี้เปลี่ยนสีมาประมาณหนหนึ่งหนแล้วครับพอเปลี่ยนหนมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นสีอะไรแน่นอน ก็ได้ Volkswagen เยอรมันนี่เขา issue certificate มาก็เลยรู้ว่าโอเคข้างในสีอะไรอะไรต่ออะไรก็ทำกลับเดิมหมดครับ
อื
อะไรทุกตัวที่อยู่ตรงนี้ก็คืออะไรตั้งแต่วันแรก
ม เดิมเดิมติดรถเลย
เดินตั้งแต่วันแรกเรารู้ประวัติมันมาครับ เพราะมาเป็นรถที่บ้านมา สนิมนี่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆอะครับ
อืม
อะไรต่ออะไรเราก็ใช้ของเก่าหมด
แล้วมีเบิกอะไรแบบใหม่ๆบ้างไหมครับ
อะไรใหม่ ๆ ที่เบิกมาแทบจะไม่มีเลยนะ ก็คือ
ไม่มีโอ้แสดงว่าดูแลรักษาดีมาก
ครับเครื่องก็เครื่องเดิมอยู่ครับ ข้างในทำกลับเดิมนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนตามอายุมันก็ไม่น่าเนอะมันก็กลับเดิมหมด
แต่ว่าเบาะทำใหม่แล้ว
เบาะเก่านะครับ แต่ว่าหุ้มใหม่
อ๋อเบาะเก่าอ๋อ
เบาะคันเก่าหมดหุ้มใหม่หมด
คือหุ้มหนังใหม่
ทุกอย่างที่อยู่ในนี้คือของตั้งแต่วันแรกหมดเลยครับ ที่บ้านก็ซื้อมาเพิ่มก็มีจะมีตัวนี้ ตัวนี้ซึ่งเป็นแต่วันแรกเลยนะครับ พอรถออกมาปุ๊บก็
เป็นของแต่งตรงยุคนั้นเลย
คุณลุง ฮะคุณลุงเขาก็ซื้อมาจากเยอรมันเลยเขาเดินทางไปกลับที่เยอรมันประจำเป็นคนไทยครับคนไทยครับ
เป็นคนไทยหรือคนเยอรมัน เป็นคนไทย
คนไทยครับ
อ๋อ
พี่ลูกครึ่งไทยเยอรมันครับ
ลูกครึ่งไทยเยอรมันด้วย
อันนี้ก็คือซื้อมาเพิ่มตอนนั้นนะ ตอนนั้นก็สมัยเมื่อ 60 ปีที่แล้วอะครับ60กว่าปี
ครับผมแล้วอยู่กับพี่สเตฟานมากี่สิบปีแล้วครับเนี่ย
ก็อยู่เกือบเกือบ10 ปีแล้วนะ
ครับผม
เกือบเกือบ10 ปีแล้ว ก็
ขับไปออกทริปไหนบ้างไหมครับเนี่ย
ยังเลยครับ ไม่ส่วนมากจะเก็บไว้ที่บ้านอย่างเดียว อันนี้คือทำกลับเดิมหมด
โอ้โห
อันเดียวที่ไม่แท้ก็คือ คอมแอร์
อืมเดิมๆต้องไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับคอมแอร์ไม่มีครับก็เครื่องเดิมหมดตั้งแต่เครื่องวันแรกเขาใช้ที่บ้านกันมา
ไม่มี กี่หมื่นโลแล้วครับไม่ถึงว่าในหน้าปัดมันถึงแสนเลยเกินแสนไปแล้วครับ
เกินแสนครับเกินแสนน่าจะ170,000แล้วครับ
โอ้โห
วิ่งมาเยอะครับคันนี้
60 ปีกับ 170,000โล
เดี๋ยวมากจะวิ่งแต่นี้ อันนี้คือเราก็ติดตั้งมันนะเนาะ ข้างเนี้ยเพราะมันขับลำบากเหลือเกินอันนี้ก็ไม่แท้เราก็เอามาใส่แต่จริงๆแล้วมองไม่เห็นนะว่าจะเอาออกแล้ว
อืม อ๋อเพราะมันติดคานตรงนี้ใช่ไหมฮะมันเลยมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นนะครับ
แล้วปกติรถเต่าเขาติดตรงไหนครับเหน็บข้างๆเอา
ไม่นี่แหละของแท้
อ่ะแล้วเราจะมอง
ของเก่ามัน
คนขับ
ไม่มีข้างนี้ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับก็02ก็เหมือนกันมีข้างเดียวไอ้ที่เขาติดกันสองข้างเนี่ยนะคือไม่จริง ไม่แท้
<laughs> ครับผม
ครับเหตุผลที่บอก02เพราะว่าเล่น02มามากกว่าโฟกเต่าโฟกเต่าเนี่ยคือ
อืม
มาโดยปริยายครับเพราะว่ารถที่บ้าน
อยากจะฝากคนเล่นรถเต่าหรืออยากเล่นรถเต่าบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วว่า ผมมาติดรถเต่าชมรมรถเต่าเข้ามาครับเพราะว่าชมรมรถเต่านี่ก็เราก็ต้องไปอยู่กับเขาอะนะเพราะว่าไงๆเราก็เล่นเล่นหรือว่ามีรถเต่าอยู่แล้วเราก็อยู่กับเขามั่ง
อืม แล้วพวกการดูแลรักษาเครื่องอะไรพวกนี้มันยากไหมครับ
รถอันนี้ก็คือเครื่องแรกมาของมันแล้วก็
ได้ไปโอเวอร์ฮอลอะไรไหมฮะ
มันไม่พังไม่นะยังไม่ได้โอเวอร์ฮอลเลย
จริงเหรอแสดงว่าถึกทนมาก
ทนทนทนมากแล้วก็
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียก
รถที่บ้านนะครับ
air cool
air cool ครับอันนี้ air cool ครับ
โอ้โห แล้วขับไปแบบมีเครื่องร้อนมีอะไรไหมฮะ กับอากาศบ้านเรา
ไม่นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังได้เลยกุญแจยังดอกวันแรกเลยอ่ะ
โอ้โหขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ครับ <laughs> ตั้งแต่ดอกวันแรกเลยอ่ะ
โอ้โห แต่ทุกวันนี้มันน่าจะยังมี repro ขายอยู่ไหมกุญแจลักษณะนี้
มีนะแต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาน่ะ
อืม ถ้าเทียบรถเต่ากับ BM โฟกับ BM เนี่ยมัน การขับมันต่างกันนะการเข้าเกียร์อะไรพวกเนี้ย
โอ้โห มันขับยากกว่า02เยอะเลยครับ
อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นครับพี่สเตฟานครับรถไหลครับ แสดงว่าเวลาก็ต้องมารื้อฟื้นการเข้าเกียร์อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
แน่นอนครับจะหลงเกียร์ประจำครับ
ไม่ไหลใช่ไหมฮะ
ไม่ไร เครื่องอย่างนี้
มัน การเข้าเกียร์รถเต่ามันเป็นยังไงครับ หมายถึงว่า
มันก็จะสั้นกว่าของ2002หรือของรถเก๋งธรรมดาหรือรถทุกคันที่มีอยู่ ก็ มันก็คนละ feeling นะฮะ ยังวิ่งเหมือนเดิมครับ ยังวิ่งเหมือนเดิม
อืม อันนี้มันไม่หย่อนใช่ไหมครับพี่สเตฟาน
มันก็อย่างเงี้ยนะ
อืม
มันก็อย่างเงี้ย
ได้ครับ
เพราะว่าหลังจากเวลาเราปิดแอร์แล้วมันก็ทุกอย่างมันจะตึงกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อืม
มันจะตึงกว่านี้หน่อยหนึ่ง ก็ยังวิ่งของมันนะเนอะไปเรื่อยๆได้
ครับ
เพิ่งเสร็จครับ อันนี้เพิ่งเสร็จต้องบอกว่าเพิ่งเสร็จทำมา 5 ปี
ทำอะไรบ้างครับ
ก็ renovate ทั้งคันเลยครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนสี
อ๋อคือภายนอกแต่เครื่องเดิมอะไรเดิมไม่ได้ทำ
ใช่ แล้วก็ทำให้เครื่องมันดูใหม่ ก็อย่างที่ว่าโอเคให้มันสะอาด อันนี้ชุบมานะ อันนี้ต้องชุบใหม่มา โอเค อันนี้ของธรรมดา
อันนี้เขาเรียกกับลุงอะไรกันชนรั้ว
การชุนรัวครับใช่
ใช่ไหม อืม
อันนี้ชุบใหม่มาแต่ของเดิมหมด
อันนี้ผมเห็นรถเต่าเขานิยมชอบติดกันคือปีรถ
จริง ๆ แล้วปีอันนี้ปีที่ ลงทะเบียนในเมืองไทย หรือว่าขึ้นที่เมืองไทยแจ้งเกิดที่เมืองไทย
อืม
แต่รถคันนี้จริง ๆ แล้ว 92
ครับแต่กว่าจะส่งจากต่างประเทศมาถึงไทยก็น่าจะนานอยู่
อันนี้ปี ใช่ใช่มันถึงได้นั่นหน่อย แต่ก่อนมันมาป้ายดำ มาตั้งแต่ป้ายดำเลย
โอ้ป้ายสมัยก่อนเลย
ใช่หาไม่เจออยู่ที่บ้านที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย หาไม่เจอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวขอดับเครื่องนิดนึงนะครับ
ได้เลยครับพี่สเตฟาน
เปลืองน้ำมัน
เอากินน้ำมันไหมครับ
<laughs> ไม่กินเลย
อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ1,600
1,200
1,200โอ้
อันนี้ในเครื่องแรกตั้งแต่ 1,200
อ่ะแล้วเราใส่แอร์ไปมันฉุดเครื่องเยอะไหม
โอ้พี่แอร์สมัยใหม่นี่มันแอร์สมัยใหม่นี่ไม่กินแรงแล้วครับ สมัยก่อนนะโอเคยากมาก
อืม
คุณลุงพยายามจะติดแอร์ก็ต้องเอาออก เพราะว่ามันกินแรงมาก
มันกินเครื่อง
สมัยนี้ปี คอมโรตารี่มันแทบจะไม่ดูดเลยครับ แทบจะไม่ดูดเลย
อืม
ขับดีสบาย เครื่อง 1,200นี่ใส่ติดแอร์ตอนนี้สมัยนี้ง่ายๆ
ได้ครับ
สบายๆเลยครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่สเตฟานที่เล่า
โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ